สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ ก็พบกันนี้แล้วครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มครับ วันนี้เอาไก่สาวนะครับสายเยียเงินล้านมาให้ชมหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นไก่สาวเยียนะครับ อายุ 5 เดือน น้ำหนักตอนนี้ประมาณ 1.7 โลนะครับ กระดูกโครงสร้างดีครับตัวนี้ เป็นลูกสาวของเจ้า Google นะครับ เจ้า Google นี่เป็นลูกของเจ้าแดงรอบวกแม่มหานครเรดาร์นะครับ สายเลือดซอมีสุวรรณนะครับ สวยมากครับตัวนี้ เยียแดงๆนะครับ สมบูรณ์ไม่มีตำหนิครับ คัดสวยๆมาให้ชมกันเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไลน์พร้อมเบอร์โทรนะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาทักทายกันได้ครับ ไก่สาวนะครับ สายเลือดดีๆน่าพัฒนานะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ช่องใหม่ของผมช่องนี้นะครับ กดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะมีไก่มาลงให้ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ